มันเป็นประโยชน์มากเลยคือว่าเขาได้ฟางมากขึ้นเขาทำงานได้ไวขึ้นและสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเกษตรกรครับ
เวลานะครับในการอัด 1 ชั่วโมงนะครับมากกว่า 100 ก้อนเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้มากกว่า 100 ก้อนทำเงินต่อวันได้มากกว่า 10,000 บาทต่อวัน
ครับสวัสดีครับผมชื่อนพดล นาคปัดครับประกอบอาชีพเกี่ยวกับ ทางด้านการเกษตรเกี่ยวกับรถอัดฟางครับ ความเป็นมาก็คือว่าที่บ้านเนี่ยประกอบกิจการเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ข้าวอยู่แล้วแล้วก็มีรถเกี่ยวข้าวอยู่เราก็เลยมาดูเครื่องจักรตัวที่ว่าเป็นรถอัดฟางอีกตัวหนึ่งดูจากในเน็ตว่ามีรุ่นแมสซี่1840เข้ามาใหม่ล่าสุดแต่จริงๆแล้วเราก็มองการอัดฟางนี่มานานแล้วพอรุ่นใหม่มาของแมสซี่มาเราก็เลยมาดูว่ามันเหมาะกับงานเราไหมเทคโนโลยีใหม่แล้วก็เครื่องจักรกลใหม่เราก็เลยคิดเริ่มลงทุน
ชื้นในพื้นที่นะครับมันมีเยอะนะครับถ้ายางดอกเล็กๆโอกาสฝังตัวนะครับของเครื่องเนี่ย สวัสดีครับผมอนุรัตน์ ณ สุวรรณโนนะครับเป็นที่ปรึกษาบริษัท IST Farm Machinery จำกัดการที่บริษัท IST ของเรานะครับได้นำเครื่องอัดฟางนะครับ แมสซี่เฟอร์กูสันรุ่น 1840 เข้ามาเครื่องตัวนี้นะครับก็เป็นเครื่องที่อัดตรงกลางนะครับอัดตรงกลางนะครับอัดเป็นแนวตรงเพราะฉะนั้นทำให้คุณนพดลเนี่ยมีความสะดวกนะครับกับการวิ่งเข้าไปทำงานในแปลงโน้นแปลงนี้เพราะฉะนั้นรถก็สามารถที่จะลากเครื่องอัดฟางเข้าไปทำงานได้เพราะฉะนั้นทำให้วิ่งเข้าไปได้ในทุกๆพื้นที่นะครับที่จะเตรียมการสำหรับการอัดนะครับ ในการอัดของคุณนพดล1ชั่วโมงนะครับมากกว่า100ก้อนเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้มากกว่า100ก้อนนะครับคิดดูกันแล้วกันว่าวันหนึ่งคุณนพดลอัดแค่เพียง8ชั่วโมงนะครับหรือ9ชั่วโมงนะครับหรือ10ชั่วโมงประมาณนี้ก็เป็นพันก้อนต่อวันเพราะฉะนั้นคุณนพดลจึงทำงานทำเงินต่อวันได้มากกว่า 10,000 บาทต่อวัน
สิ่งมาที่เขาชมมาก็คือว่าเขาไม่ต้องเสียค่าแรงเก็บฟางเผาฟางเพิ่ม 2 เขาได้ฟางมากขึ้น 3 เขาทำงานได้ไวขึ้น เพราะว่าพอได้เกิดคำชมปุ๊บเนี่ยมันก็คือว่าเรามองเราคิดถือตอบโจทย์ของเขาได้แท้จริง ที่เราศึกษามาแล้วก็ดูจากของเก่าๆมา เราก็มาแก้ไขให้มันแตกต่าง เช่นเขาไม่กระจายฟางกัน เราก็มากระจายฟาง เพื่อให้ฟางมันแห้งสนิท ลูกค้าที่ซื้อไปเขาก็โอเค ฟางมีคุณภาพ เกษตรกรเนี่ยเขาก็ได้ฟางมากขึ้น
คุณนพดลนะครับจะเป็นคนที่มีหัวก้าวหน้า มีแนวคิดในการที่จะต่อยอดในเรื่องของการทำฟางสะอาด เพราะฉะนั้นการทำฟางสะอาดเนี่ยนะครับมีการบริหารจัดการฟางนะครับโดยการใช้เครื่องเกลี่ยนะครับกระจายนะครับและก็รวมกองฟาง เทคนิคในการอัดของคุณนพดลจะใช้ยังไงบ้างก่อนครับ
ก็คือว่าเราก็มาจะมาใช้รถกระจายฟาง
อ๋อใช้เครื่องกระจายฟาง
เพื่อให้ได้ก้อนฟางเนี่ยสม่ำเสมอกัน เพื่อให้ได้คล้ายๆกับว่าเราก็มาเรียงฟางเนี่ยมาให้เป็นระยะสม่ำเสมอกัน ให้ง่ายต่อการอัด
ให้ได้เป็นแนวให้ได้เป็นแนวในลักษณะนี้
แล้วก็เป็นการลดความชื้น เพื่อให้เราได้ฟางที่มีคุณภาพ ที่ลูกค้าชอบมากเลยครับ
1840 ของเรานะครับสามารถที่จะอัดก้อนฟางนะครับได้แน่นได้คุณภาพแล้วก็ความราบเรียบของก้อนนะครับตั้งแต่ต้นจนถึงสุดท้ายเนี่ยนะครับในระยะ ช่วง 1 เมตรเนี่ยนะครับสม่ำเสมอได้ความถี่ความแน่นของก้อนฟางที่คงที่นะครับน้ำหนักโดยรวมแล้วคุณนพดลอัดอยู่ที่ 20-25 กิโลกรัมต่อก้อน น้ำหนักขนาดนี้นะครับก็จะเพียงพอนะครับจะพอดีกับการยกในการขนส่ง ในเรื่องของเพลาขับนะครับด้านในตรงนี้นะครับที่ตรงหัว overrun cut ตรงนี้นะครับมันจะมีจุดที่อาจจะระบีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็จะต้องดูแลประจำวันว่ามันมีจระบีอยู่เพียงพอไหมนะครับเพราะฉะนั้นคอยอาจจะระบีมันเข้าไปด้วยนะครับ เรามาดูในเรื่องของความหย่อนนะครับของโซ่นะครับของโซ่ขับนะครับของชุดโกยนะครับแล้วก็เรื่องของโซ่ขับของชุดมัดนะครับมันหย่อนมากมันสะบัดจนได้ยินเสียงนะครับก็ต้องเรียกว่ามีการปรับตั้งนะครับเพื่อให้มันเข้าที่นะครับลดการ เสียงดัง และก็ในขณะเดียวกันนะครับทีมงานหลังบ้านนะครับก็เตรียมนะครับเรื่องของอะไหล่นะครับเอาไว้ให้กับพวกเรานะครับอย่างเพียบพร้อมนะครับ ในเรื่องของอะไหล่นะครับเรามีตั้งแต่ชุดที่เรียกว่าเป็นพื้นฐานนะครับในกลุ่มของ Not Safety นะครับในกลุ่มของอะไหล่สิ้นเปลืองนะครับและกลุ่มของอะไหล่ที่เกิดจากอุบัติเหตุลูกค้านะครับที่สนใจนะครับได้มีความมั่นใจว่าทาง IST เราได้จัดการเอาไว้เพียงพอแล้วครับ ตอนนี้ผมมอง ความสูงของก้อนฟางนะครับตอนนี้นะครับความแน่น
ถ้ารถอัดฟางเนี่ยมันเป็นประโยชน์มากเลยคือว่าเรามันต้องเผาฟางทิ้งและการเผาฟางเนี่ยมันก่อเกิดปัญหาเยอะมากมลภาวะเป็นพิษดินเสียแต่เครื่องอัดฟางนี้ทำให้มีประโยชน์ขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดอาชีพในหลายๆอาชีพ
การที่บริษัท IST ของเรานะครับได้นำเครื่องอัดฟางนะครับแมสซี่เฟอร์กูสันรุ่น 1840 เข้ามานะครับเป็นเครื่องมือนะครับที่ช่วยในเรื่องของการลดการเผานะครับสามารถที่จะแปรรูปนะครับนำไปส่งขายนะครับในกลุ่มของเกษตรกรนะครับผู้เลี้ยงทำฟาร์มโคนมนะครับผู้ที่ปลูกผักนะครับในทางการเกษตรเพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเครื่องอัดฟางจะเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับที่ตอบโจทย์นะครับในยุคปัจจุบันนะครับที่ช่วยภาครัฐนะครับในเรื่องของการรณรงค์ในการลดการเผาครับ